วิธีใส่ลายน้ำสำหรับ YouTube Channel นะครับ ก็เข้าไปที่ My Channel นะครับ แล้วก็ Video Manager จากนั้นให้เข้าไปที่ Channel อีกทีนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงที่ Branding คลิกที่ Add a Watermark ครับ Browse รูปที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ที่เราจะใช้เป็นรูปสำหรับ watermark นะครับ แล้วก็กด Save ได้เลยครับ จากนั้นก็จะมีให้เราเลือกนะครับ สาม แบบนะครับ เริ่ม watermark ที่สิ้นสุดวิดีโอ ตอนตอนต้นวิดีโอหรือว่าทั้งวิดีโอเลยนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นตอนต้นวิดีโอ มันเลือกให้เป็นอัตโนมัติก็คือ หลังจากวิดีโอเริ่มไปแล้ว ห้า วิ ซึ่งตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ วิธีที่ห้านะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ก็ใช้ได้นะครับ ลองหา watermark ที่สวยๆนะครับ เป็นที่ มีรูปภาพที่จำง่ายนะครับ เพื่อสร้างแบรนด์ให้กับช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ